Join&Coin เนี่ยเขาให้อะไรได้มากกว่าที่เราคิดอีกนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนคนหนึ่งที่อยากจะมีรายได้เพิ่มหรืออยากมีรายได้เสริม หรืออยากจะมีอาชีพที่สองที่สามควบคู่กับงานที่เราทำอยู่ แต่ไม่มีเงินลงทุน ไม่มีเงินถุงเงินถัง ไม่มีเงินเอาไว้เปิดบิล หรือไปซื้อของมาสต็อกของแล้วก็เอาไปขายเพื่อเอากำไรกับลูกค้า ถ้าเพื่อนๆไม่มีต้นทุนเหล่านั้น หรือแม้กระทั่งเพื่อนๆไม่มีองค์ความรู้ไม่ได้เก่งทางการตลาดผมว่านะ Join&Coin เหมาะนะ เพราะว่าอันเนี้ยผมมาทดลองด้วยตนเองแล้ว ผมไม่ใช่เป็นคนที่ร่ำรวย แล้วก็ผมก็ไม่ใช่เป็นคนที่เรียนพวกบริหารธุรกิจมา ผมไม่มี skill ด้านนี้อยู่แล้ว แต่ผมทำได้ครับ เพราะอะไร เพราะว่า Join&Coin เขามีเครื่องไม้เครื่องมือเอาไว้ support เราครบครันแล้วครับ แถมยังมีทีมงานนะฮะ ทีมงานของผมชื่อว่า Elite เอส เอส ซี นะฮะ ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join&Coin แล้วก็มีการเรียนการสอนกัน แล้วแบบจับมือทำกันเลยอันนี้คือในเรื่องของระบบการเรียนการสอนซึ่งเราจะมีพี่เลี้ยง แล้วผมก็จะเป็นพี่เลี้ยงเพื่อนๆด้วยถ้าเกิดเพื่อนๆสมัครสมาชิกกับผมแบบนี้เป็นต้น แถมไม่ใช่ผมผมคนเดียวนะฮะ เพื่อนๆยังมีทีมที่ปรึกษาอีกมากมายเลยที่อยู่ในทีม Elite เอส ซี ส่วน Join&Coin ครับ Join&Coin มีสินค้ามากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมด้านการใช้ชีวิต เพื่อนๆอยากจะนำสินค้าประเภทไหนรูปแบบไหนเอาไปทำการตลาดได้หมดเลยครับเราไม่จำเป็นต้อง scope เพียงแค่อาหารเสริมหรือเครื่องประทินผิวเท่านั้น เราสามารถที่จะนำสิ่งที่ Join&Coin มีทั้งหมดทั้งมวลไปตอบโจทย์สังคมของเพื่อนๆ เพื่อนๆมีสังคมแบบไหน เพื่อนๆอยู่ในสังคมแบบไหนสินค้าของ Join&Coin ตอบโจทย์ได้หมดครับ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุปโภคบริโภคความงามสุขภาพ เกี่ยวกับรถยนต์ เกี่ยวกับการเกษตร เกี่ยวกับเครื่องใช้ไฟฟ้าเรามีหมดเลยครับ มีมากกว่า สามหมื่น รายการครอบคลุมทุกด้านการใช้ชีวิต แล้วเพื่อนๆไม่ต้องเปิดบิล ไม่ต้องสมัครสมาชิกด้วยเงินแพงๆ สมัครสมาชิกครั้งเดียวครับ หลักร้อยเท่านั้น เพื่อนๆก็สามารถที่จะเป็นเจ้าของระบบของ Join&Coin ได้ทั้งหมดเลย สามารถนำสินค้าของ Join&Coin ออกไปทำการตลาดได้ เพื่อนๆจะทำการตลาดแบบไหนล่ะ อยากจะสต็อกของใช่ไหม ก็สต็อกได้ ไม่อยากสต็อกของใช่ไหม ก็ได้ครับ จะทำออนไลน์ได้ไหม ได้ครับ เรามีระบบ e-wallet เรามีระบบการสั่งซื้อแบบออนไลน์ ลูกค้าจ่ายเงินมาให้เรา เราเอาเงินตรงนี้แหละไปซื้อของต่อกับบริษัท Join&Coin ก็ได้ เรามีระบบ เจ ซี Delivery ที่จัดส่งสินค้าเอง โดยที่เราไม่ต้องแพ็คของส่งเอง เรามีทีมที่ปรึกษาที่ช่วย support เพื่อนๆ เรามีสาขาที่เอาไว้ support สินค้าให้กับเพื่อนๆอยู่ทั่วประเทศไทยและทั่วโลกเลย เพื่อนๆก็มีผมเป็นที่ปรึกษาด้วย เพื่อนๆมีผมเป็นผู้สนับสนุนด้วย เพื่อนๆทำการตลาดออกไปให้ผมจัดส่งได้ไหม ได้ ผมมีระบบ e-wallet ผมอยู่ใกล้สาขา ผมสามารถที่จะไปประสานงานไปดีลงานต่อและจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าเพื่อนๆได้เลยไหม เพื่อนๆไม่ได้ทำงานคนเดียว แถม Join&Coin ยังมีโปรโมชั่นต่างๆมากมาย เพื่อนๆอาจจะเอาไปจัดโปรโมชั่นเอง หรือเพื่อนๆจะซื้อโปรโมชั่นนั้น แล้วก็เอาไปทำการตลาดในราคาขายปลีกก็ได้ครับ สินค้าที่เป็นของแถมหรือหรือได้ส่วนลดในราคาพิเศษ อันนั้นก็เป็นกำไรของเพื่อน นอกจากนี้นะฮะสินค้าของ Join&Coin เป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพทั้งหมดเลย เราคัดสรรมาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าลูกค้าของเพื่อนจะประทับใจในตัวสินค้าของเราแน่นอน คือไม่ถูกด่า ไม่ถูกด่าว่าเราเอาสินค้าห่วยแตกมาขาย คือถ้าเกิดว่าเราจะทำเป็น dropshipping เนี่ย ปัญหาเดียวของ dropshipping คือเมื่อลูกค้าได้สินค้าห่วยแตก หรือไม่มีการจัดส่งสินค้าให้กับลูกค้าคนที่โดนด่าก็คือตัวเพื่อนเอง เพราะฉะนั้น Join&Coin เรามีมาตรฐานครับ เราเปิดมาแล้ว ยี่สิบ ปี แล้วสินค้าเป็นสินค้าที่ดีมีคุณภาพ ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำมากมาย แข่งขันได้จริงตามท้องตลาด และไม่ได้มีวางจำหน่ายทั่วไปครับ เราจำหน่ายผ่านผู้ที่มีรหัสสมาชิกเท่านั้น จะไปซื้อตามตลาด ไปซื้อตามร้านขายปุ๋ย ไม่มีขายครับ ไม่มีครับผม ต้องซื้อผ่านสมาชิกเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดผมทำได้เพื่อนๆก็ทำได้ เพียงแค่สมัครสมาชิกเข้ามา มาเข้ามาเรียนรู้ทำความเข้าใจว่า Join&Coin คืออะไร นี่คืออีกหนึ่งโอกาสครับที่ทำให้เพื่อนๆเนี่ยสามารถที่จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นได้ ช่วงแรกๆอาจจะไม่มากแต่มันก็ดีกว่าไม่มี ธุรกิจของ Join&Coin เป็นธุรกิจที่แฟร์นะ ใครทำมากก็ได้มาก ใครทำน้อยก็ได้น้อย ใครตั้งใจมากก็ได้มาก ใครตั้งใจน้อยก็ได้น้อย ไม่มีนะครับ ลงทุนเสร็จปุ๊บ แล้วก็นอนตีพุงอยู่บ้านแล้วเงินจะเข้ามาหาเราไม่ใช่ครับ นั่นคือแชร์ลูกโซ่ เอาไว้หลอกลวงพวกคนโลภเท่านั้น แต่อันนี้คือเรื่องจริง มันคือธุรกิจ มันคือกิจการ เพื่อนๆสามารถที่จะทำให้มันเติบโตได้ขนาดไหนก็ได้ โดยไม่มีเพดานขั้นสูง แถมเพื่อนๆยังสามารถแนะนำคนที่เรารัก คนที่เรารู้จักเข้ามาร่วมแชร์กิจการร่วมกันได้ เราทำงานกันเป็นทีม เราทำงานร่วมกันครับ ก็แนะนำบอกต่อ เฮ้ย อันนี้มันดีเราไปใช้ดู เมื่อเขาประทับใจให้เขาสมัครสมาชิก และสอนให้เขาแนะนำบอกต่อ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ทุกๆผลงานที่อยู่ใต้รหัสสมาชิกของเรา ทุกๆผลงานของทีมงานของเรา ถือเป็นผลงานของเราทั้งหมด ซึ่งคะแนนเหล่านี้มันมันจะเอามาปันผลเป็นค่าคอมมิชชั่นปันผลเข้ามาหาเรา เราก็จะมีรายได้อีกหนึ่งช่องทางนะฮะ นอกจากกำไรจากการขาย นอกจากโปรโมชั่นต่างๆ เรายังมีค่าคอมมิชชั่นที่เขาคิดคำนวณตามแผนการตลาดของ Join&Coin ในรูปแบบของธุรกิจเครือข่าย เดี๋ยวนี้ธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงมันเปลี่ยนไปจากเดิมแล้วครับ เมื่อก่อนเนี่ยเอออาจจะเป็นธุรกิจแบบแมลงสาบ แต่ปัจจุบันนี้ครับธุรกิจเครือข่ายหรือธุรกิจขายตรงเขามีการพัฒนาต่อเนื่องไปเรื่อยๆ จนวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่ธุรกิจแมลงสาบอีกแล้วครับ แต่มันคือธุรกิจที่สร้างโอกาสดีๆ ให้กับตัวเรา พูดในคลิปวิดีโอนี้จบเนี่ยเพื่อนๆอาจจะยังไม่เห็นภาพ เพราะว่าอาจจะเห็นเพียงแค่การบรรยายฟุ้งๆของผมเท่านั้นนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติม แบบคำบรรยายพร้อมภาพประกอบ พร้อมข้อมูลต่างๆ ที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอไว้แล้วเนี่ย ก็ทักมาหาผมได้เลยนะครับ ตามที่อยู่ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมส่งคลิปตัวเต็มไปให้ ลองเอาไปทำความเข้าใจก่อน รู้ไว้ก็ไม่เสียหายจริงไหม ไม่แน่นะฮะ สิ่งนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เพื่อนๆตามหามาทั้งชีวิตก็ได้ ผมไม่อยากให้เพื่อนๆปิดใจตั้งแต่ยังไม่รู้ รู้ก่อนแล้วค่อยเลือกว่าเราจะปิดใจหรือเปิดใจให้กับโอกาสนี้ แต่ณวันนี้ผมเปิดใจและผมทำเป็นตัวอย่างให้เห็นแล้วว่าธุรกิจนี้มันให้เราได้จริงๆ โดยที่เราไม่ต้องลงทุนมากมาย เมื่อเราไม่ต้องลงทุนเยอะ แสดงว่าความเสี่ยงของเราก็จะไม่มีนั่นเอง มีที่ไหนบ้างครับ ลงทุนน้อยความเสี่ยงต่ำ นวัตกรรมมากมาย สินค้าที่ดีมีคุณภาพ มีทีมที่ปรึกษาให้คอย support ทั้งความรู้ ทั้งการดำเนินธุรกิจและอื่นๆอีกมากมาย มีที่นี่ที่เดียวครับ Join and Coin ในทีมของ Elite เอ เอส ซี ทีมออนไลน์เบอร์หนึ่งของบริษัท Join Coin ครับ ใครสนใจทักมาหาผมได้เลย เดี๋ยวผมส่งคลิปวิดีโอตัวเต็มให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจกับธุรกิจนี้ครับ